รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนซีบอลลูนค่ะ พบกับผักหวานวรรณวีแมนรอดนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเรียนรู้ขั้นตอนของการบิดลูกโป่งนะคะ ให้ออกมาเป็นรูปทรงต่างๆ อย่างสวยงามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ เป็นดอกไม้ หรือว่าเป็นสัตว์น้อยน่ารักน่ารักต่างๆ มากมาย และก็ยังสามารถเป็นอะไรได้อีกตามแต่จินตนาการที่ทุกท่านจะสามารถสร้างสรรค์ออกมาได้เลยค่ะ นอกจากที่จะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะ คุณยังสามารถที่จะนำไปเป็นรายได้หลัก และก็รายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ โดยที่เรานะคะก็เรียนรู้กันมาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงนะคะ ระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้นะคะทุกๆท่านเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วว่าลูกโป่ง นอกจากที่จะนำมาบิดเป็นรูปร่างต่างๆ แล้ว ยังสามารถจะนำไปตกแต่งในงานในเทศกาลต่างๆ หรือตกแต่งนะคะกับความต้องการที่ลูกค้านะคะจะ request มาในกรณีที่คุณนะคะใช้เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้อีกหนึ่งบทเรียนนะคะ ที่จะทำให้การทำลูกโป่งนั้นสนุกสนานมากขึ้น และเราก็อยู่กับอาจารย์ปรีชากระจังทองที่จะมาสอนในวันนี้นั่นเองค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วนี่เรียนรู้ไปเยอะมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะเราได้ทำความรู้จักกับลูกโป่งรูปแบบใหม่นะคะที่เรียกว่าลูกโป่งหาง
ครับผม
หรือว่านะคะลูกโป่งที่เรียกว่าลิงโอลูนนะคะและนอกจากนี้ก็ยังเรียนรู้เรื่องของการนำลูกโป่งใบเล็กๆ
ครับ
เข้าไปอยู่ในลูกโป่งใบใหญ่ๆนะคะ ทั้งลูกโป่งรูปหัวใจ ลูกโป่งทรงกลมต่างๆ ให้การตกแต่งเนี่ยมันออกมานะคะ มีเรื่องราวแล้วก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปมากมาย นะคะแล้วก็อีกหนึ่งบทเรียนที่ครั้งที่แล้วตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือนะคะการทำบอลลูนบอมค่ะ กับการเปิดตัวหรือว่าเปิดงานต่างๆนะคะ โดยการระเบิดลูกบอลลูกใหญ่ แล้วทำให้ลูกบอลเล็กๆเนี่ยนะคะร่วงออกมาอย่างสวยงามนั่นเองค่ะ เราก็ได้เรียนรู้นะคะเรื่องของการทำลูกโป่งที่นะคะมีระดับขั้นตอนการทำที่เรียนรู้สูงกันไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าอาจารย์เนี่ยจะมาสอนเรื่องอะไรให้เราเนี่ยมีความสุขสนานกับการทำลูกโป่งต่อไปบ้างคะอาจารย์
ครับ มีงานเทศกาลหลายงานเทศกาลในหนึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
แต่เทศกาลที่ค่อนข้างสำคัญก็ได้แก่คริสต์มาสและปีใหม่นะครับ
อืมคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นี้เราจะเห็นการตกแต่งประดับประดาที่เยอะแยะมากมายเลย
ครับและ
โดยเฉพาะลูกโป่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการนำมาจัดตกแต่งที่เยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ อ่า อย่างทีมงานซันทีมงานคริสต์มาส
ค่ะ
ก็ขาดไม่ได้เพราะจะต้องมีตัวคริสต์มาส
ใช่ต้องมีต้นคริสต์มาส
มีมีตัวซานตาคลอส
มีซานตาคลอสมีกวางเรนเดียร์ต่างๆนานาที่มีความหมายถึงวันคริสต์มาส
อ่าครับผม ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็เลยจะสอนการทำตัวคริสต์มาส
ก็คือซานตาคลอสนั่นเอง
ครับคริสต์มาสแฟนซี
เป็นไซส์ใหญ่เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อ่าซานตาคลอสนี่มีเอกลักษณ์คืออ้วน
อืม
เราจึงต้องทำตัวใหญ่ๆอ้วนๆถ้าทำตัวผอมๆก็จะไม่เหมือนซานตาซานตาคลอส
ค่ะ อืม อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำซานตาคลอสที่อาจารย์จะมาสอนวันนี้นะคะ ใช้อะไรบ้างคะ
ก็ ซานตาคลอสนี่ก็จัดเป็นเสาประเภทหนึ่งนะเสาลูกโป่งประเภทหนึ่งก็จะต้องมีฐานฐานปูนนี่นะครับฐานปูน
ค่ะ ค่ะ
อ่าฐานปูนนี่ครับ
อืม ก็เพื่อที่จะเป็นการยึดให้เขาเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ตั้งได้ไม่ล้มใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ท่ออลูมิเนียม นะครับท่ออลูมิเนียมทั้งใหญ่และเล็ก
ค่ะ
อันนี้
แบบเล็กก็คือเพลาตันที่อาจารย์เคยบอกไป
เล็กเพลาตันหนึ่งจุดห้าหุน
ค่ะ หนึ่งจุดห้าหุ่น
หุนครึ่งหุนครึ่ง
ก็คือหุ่นครึ่ง
ครับแล้วก็ท่ออลูมิเนียมสามหุน
กับท่ออลูมิเนียมแบบกลวงใช่ไหมคะสามหุ่นค่ะ
ครับ อ่า
ขนาดความยาวเท่าไหร่คะ หรือแล้วแต่ตัวซานตาคลอสที่เราจะทำขึ้นมา
ตัวซานตาคลอสที่เราทำนี่ยาวสูงประมาณสองเมตร
ถ้าสูงประมาณสองเมตรเราต้องใช้เสาประมาณกี่เมตรคะ ก็สองเมตรเลยพอดิบพอดีได้เลย
สองเมตรสองเมตรเลยครับ ใช่ครับผม
โอเคค่ะ
เริ่มต้นเราก็เอา ท่ออลูมิเนียมไปใส่ใน
ฐานที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ
ฐานที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็เหมือนเคยคือเราต้องยึดให้ท่อกับฐานนี้แน่น
ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าสามารถใช้ไส้เป็ดก็ได้ไส้ไก่ก็ได้
ครับครับ
ก็ค่อยๆพันเข้าไปนะคะ
ครับ
ขั้นตอนนี้เราก็เคยสอนมาแล้วด้วยในตอนของการทำเสาต่างๆนะคะ
เคยทำกันมาแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปว่าเสาเนี่ยจริงๆมีหลายแบบมากที่เราสอนไปเมื่อคราวนั้นนะคะ ก็จะมีเสาต้นไม้ ก็คือเสาลูกโป่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีเสาโรมัน
เสาโรมัน
นะคะ แล้วก็เสากระต่าย
เสากระต่าย
วันนี้เราจะมาทำเสาซันตาคลอสกันค่ะ
ครับ ครับซานตาคลอสจัดเป็นเสาประเภทหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการ
ยึด
ยึดนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
เสาอลูมิเนียมกับเสาส่วนที่เป็นฐานให้มั่นคงเรียบร้อยแล้ว
ครับ แน่นมากยกยกก็ไม่หลุด
ขั้นตอนต่อมาเลยค่ะอาจารย์
อ่าเราก็จะเริ่มต้นจากเท้าซานต้า
เท้าซันต้า
รองเท้าตอนซานตาคลอสจะมีใส่รองเท้าสีดำ
รองเท้าสีดำค่ะ
ครับผม อ่า เสาที่เราทำมาครั้งที่แล้วเป็นซุ้มสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งช่อมีสี่ใบ
มีสี่ใบ
แต่ซานตาคลอสเนี่ยตัวเขาอ้วน
ค่ะ
เราจะใช้ซุ้มสี่ไม่ได้มันก็จะกลายเป็นซานตาคลอสที่ผอมมาก เราจึงทำด้วยซุ้มหก
อืม
แปลว่า
ซุ้มหกก็คืออันที่ใช้ลูกโป่งหกลูกในช่อเดียว
ใช่ครับ เนี่ย มันจะจัดยากมากเพราะมันจะดิ้นไปดิ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งช่อมีหกใบ
นี่
นะครับ หนึ่งช่อมีหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ
ครับแต่วิธีใส่เหมือนกัน คือ เราก็ ใส่ ใส่ที่คู่ใดคู่หนึ่ง
ค่ะแล้วก็บิด
แล้วก็บิดยึดให้แน่น ครับ บิดยึดให้แน่น แต่ว่าชุดแรกเนี่ย มันยังไม่แน่นมันยังดิ้นอยู่เพราะว่าเพราะว่าไม่มีอะไรมาบังคับเขา เราต้องใส่ชุดที่สองไปช่วยบังคับไม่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 ให้เขาดิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับต่อไปชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนี้ก็ยังเป็นส่วนของรองเท้าอยู่นะครับ
อืมก็เป็นส่วนของรองเท้าเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
การทำซันตาคลอสนี่เราใช้ซุ้มหกทั้งหมดเลยไหมคะอาจารย์หรือว่าคละกันไป
ใช่ครับ ซุ้มหกทั้งหมดนะอ้อ
ซุ้มหกทั้งตัวเลย
เดี๋ยวตอนทำแขนอาจจะไม่ได้ใช้ซุ้มหกครับ
อืมเพราะว่าช่วงแขนจะเล็ก
ช่วงแขนจะเละอ่า
ตรงนี้เหตุผลที่เราใช้ซุ้มหกก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าซันตาคลอสเนี่ยจะตัวอ้วนถ้าเกิดเราใช้ซุ้มสี่เนี่ยอาจจะดูผอมไป ได้แล้วช่วงขาของซันต้า
สงบแล้ว เสร็จแล้วครับนี่ก็ที่ซุ้มหกนะครับเนี่ย
เป็นช่วงรองเท้านะคะ
อ่านี่เป็นรองเท้าต่อไปก็จะเป็นถุงเท้าก็ต้องซุ้มหกเหมือนกัน
ค่ะถุงเท้าก็ต้องสีขาว
ครับ
ลูกโป่งที่ใช้ก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับขนาดแตกต่างไปอย่างเช่นไซส์นี้ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เล็กลงมานะครับ
ค่ะ
แล้วไซส์นี้ก็ ขนาดพอๆกับไซส์นี้เพราะนี่เป็นถุงเท้า
อืมค่ะ
อืม
อ่าได้มาแล้วค่ะ
จะได้ไม่ดิ้น ครับ ถุงเท้าเสร็จแล้วต่อไปก็เริ่มเป็นกางเกง กางเกงเราใช้สีแดง
กางเกง พูดถึงซานตาคลอสก็ต้องสีแดง
สีแดงไซส์เล็กหน่อยนะครับไซส์เล็กหน่อย
ค่ะ
ครับ ที่ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ใส่เข้าไป
นี่ก็จะเป็นส่วนของกางเกงแล้วนะคะ
ครับนี่เป็นส่วนของกางเกงแล้ว บิดพันให้แน่น
เอาใส่ไปทุกครั้งก็จะมีการบิดนะคะ
ถ้า
เพื่อที่จะล็อกให้ตัวลูกโป่งเนี่ยอยู่กับเสา
บิด ครับบิดหนึ่งครั้งไม่อยู่ก็บิดสองครั้งก็ได้นะครับ
ค่ะ บิดนี่คือเราบิดลูกไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ตรงส่วนที่เราสอดเข้าไป
แล้วแล้ว บิด ต้องบิดลูกที่เราที่เราสอดหนีบ
อ๋อ ตรงช่องที่เราหนีบเข้าไปก็เป็นการล็อก
หนีบ ใช่ครับมันจะได้ยึดล็อกกับแกนนะครับ
ตรงส่วนนั้น ได้แล้วกางเกง
ครับ ต่อไปก็กางเกงที่กางเกงก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นใช่ครับ
ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็เหมือนตรงนี้เป็นตรงปลายกางเกงค่ะ
ปลายกางเกงครับปลายกางเกง
พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยตัวซันต้าก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ต้องใช้ลูกโป่งที่มีไซส์ขนาดใหญ่ขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ ไซส์ก็จะใหญ่กว่าชั้นนี้หน่อยหนึ่งนะครับใหญ่หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
มาอยู่ก็บิดเข้าไปอีกก็ได้นะครับบิดบิด
การวางลูกโป่งก็ในแต่ละชั้นนี้ก็คือให้มันสับหว่างกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับสับวางเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
อืม ครับ
อ่า ได้แล้วช่วงกลางกางเกง
ครับผม
ทีนี้ลูกโป่งไซส์ต่อไปที่เราต้องใช้ค่ะ สีแดงเหมือนเดิม
สีแดงสีแดงเหมือนเดิมครับ
และขนาดก็ต้องใหญ่กว่าเมื่อสักครู่
ใหญ่ขึ้นครับเพราะตอนนี้เริ่มเริ่มใกล้จะถึงเอวแล้ว
ค่ะ
ต้องใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับเราใส่สองใบนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบิดสองใบนี้นะครับให้แน่น
ค่ะ ค่ะ
นั่น แต่ถ้ายังแน่นไม่พอ
ก็บิดอีกรอบหนึ่ง
เรา เราไปไขว้รวมกับใบอื่นได้อีกด้วย
อืม มันก็จะได้ความแน่นหนาที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองทำให้ตัวลูกโป่งมันแน่นขึ้น
ใช่จะได้ความแน่นหนาเพิ่มขึ้น ครับอันนี้เริ่มเป็นเอวแล้วนะครับเริ่มเริ่มเริ่มใกล้เอวแล้ว
อืม มีเท้า มีถุงเท้า แล้วก็มีช่วงกางเกง
ครับ
ต่อไปเราจะทำส่วนไหนต่อคะ
เข็มขัดครับเพราะเอวนี่คือเข็มขัด
อืมเพราะนั้นก็ต้องเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุด
แต่เข็มขัดซานตาคลอสนี่ จะไม่หุบเข้ามานะจะพองที่สุดเพราะว่านี่คือส่วนที่ใหญ่สุดของซานตาคลอส
อืม อ้วนที่สุดนะคะ พูดถึงซานตาคลอสก็ต้องมีพุงใหญ่ๆค่ะ
ครับ
เราก็ต้องทำส่วนตรงกลางของตัวซานตาคลอสเนี่ยให้มันใหญ่ที่สุด
ใช่ครับคราวนี้เราใช้ซุ้มหกเหมือนกัน นะครับแต่ว่าแทนที่จะเป็นลูกโป่งสีเดียวกันทั้งหมด
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นอันนี้ใช้สีดำห้าใบ
อืม
สีทองหนึ่งใบ ก็หมายความว่าสีทองนี้ก็คือ
หัวเข็มขัด
โอ้โหเก่งจังเลยครับใช่ครับหัวเข็มขัดหัวเข็มขัดของซานตาคลอสนะครับเพราะฉะนั้น
นะคะ
เราก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่บิดสีทองนะครับแล้วก็เอาสีทองไปไว้ทางด้านหน้านะครับ
อืม ค่ะ
สีทองไว้ทางด้านหน้า เดี๋ยวจะหันตรงๆหน่อย โอเค
นี่ค่ะ
ทองไว้ทางด้านหน้า เราจะพยายามจะไม่บิดสีทองนะเพราะเดี๋ยวมันเปลี่ยนตำแหน่ง นี่นะ เราให้สีทองอยู่ด้านหน้าลูกสองลูกที่เราหนีบเสาก็คือสองลูกนี้เราก็จะบิดสองลูกนี้
ค่ะ
ครับ ไม่อยู่ก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
มันจะได้แน่นขึ้น อืม
โอเค ได้แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนของเข็มขัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของตัวซานตาคลอสนั่นเองค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำด้านบนต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ จนออกมาเสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับเราจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ไล่ไปจนถึงถึงตัวถึงคอถึงหน้าและก็หมวกซานตาคลอสครับ
อืม เออเดี๋ยว
ต้องทำให้ครบแล้วทุกชั้น มีหกช่อมีหกลูกเหมือนกันหมด
คือใช้ซุ้มหกทำหมดเลย
ทำหมดเลยครับถึงช่อถึงถึงหมวกซานตาคลอส
อืม ค่ะ
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราทำกันต่อเลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าอยากจะเห็นแล้วว่าซานตาคลอสที่ออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ทำต่อได้เลยค่ะ
ได้ครับเราเริ่มกันเลยนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรานะคะทำส่วนรองเท้า ส่วนถุงเท้า ส่วนกางเกงจนถึงส่วนเอวนะคะ จากนั้นก็ตามที่อาจารย์บอกค่ะ ก็คือเราทำนะคะในส่วนของตัวโดยการใช้ซุ้มหกทั้งหมดเลย และเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซานต้าของเราก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ นี่เลยนะคะ จะมีทั้งส่วนตัว
ครับ
ส่วนที่เป็นหน้าตาส่วนเครา
ครับ
นี่พูดถึงซานต้าก็ต้องมีเครา
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็มีหมวกด้วย
ครับผม เดี๋ยวจะขออธิบายนิดนึงนะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นซุ้มหกหมดนะครับ
ใช้ซุ้มหกหมดเลย
ครับ ชั้นนี้ยังเป็นลำตัวอยู่
ค่ะ
ก็มีสีแดงนะครับสีแดง
ก็จะเป็นแดงล้วน
ชั้นต่อไปก็เป็นส่วนของลำตัว
ค่ะ
แต่เริ่มมีชายเคราเกิดขึ้น
เออมีชายเคราซานต้าก็ต้องมีเครายาว
ครับ ครับ ก็เลยเป็นชั้นที่มีสีแดงห้าลูก
ๆ แล้วก็มีสีขาวหนึ่งลูก
สีขาวหนึ่งลูกครับเป็นชายเครา
ค่ะ
แล้วชั้นต่อไป
ส่วนของช่วงหัวไหล่
เป็นฮะแล้ว เคราก็เริ่มใหญ่ขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเคราเลยมีสองใบเป็นสีขาวสองใบสีแดงสี่ใบนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ ส่วนชั้นต่อไป ขาวหมดเลย ด้านหลังเป็นผม
อ๋อด้านหลังเป็นผมผมเขาก็จะขาวๆด้วยซานต้า
ครับ ใช่ครับเพราะซานต้าเขาแก่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยผมขาว
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นชั้นนี้เลยขาวหมดหกลูกเลย
หกลูกก็จะเป็นซุ้มหกสีขาวหมดเลยนะคะ
ครับ แต่เนื่องจากซานต้าเนี่ยเป็นคนใจดี แล้วก็ อยู่ในประเทศหนาว
ใช่ แก้มเขาก็จะแดงๆ อมชมพูค่ะอาจารย์
แก้มจะแดงอมชมพู ชั้นนี้ก็เลยกลายเป็นมีสีแดงสองสีขาวสี่
ค่ะ ก็คือจะมีสีชมพูใช่ไหมคะ
ชมพูเป็นแก้มู
ชมพ สอง แล้วก็สีขาวอีกสี่ลูกก็ยังคงรวมเป็นหกลูกนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นตัวอย่างของซุ้มหกเหมือนเดิม
ใช่ครับเป็นซุ้มหกเหมือนเดิมครับ ชั้นต่อไปก็ เป็นผมก็ยังเป็นเป็นผมเป็นหน้าเป็นผม ทั้งหมดก็จะเป็นสีขาวล้วน
สีขาวล้วน
ครับ
ค่ะ จากนั้นส่วนของ
จากนั้น พอเลยหน้าขึ้นไปก็จะกลายเป็นเริ่มเป็นหมวกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นซุ้มหก
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราจะลดขนาดอย่างรวดเร็ว จนทำให้มันแหลมขึ้นไป
อืม
นะครับ ชั้นสุดท้ายนี้ก็เป็นซุ้มหกอยู่นะครับ
คืออันบนสุดก่อนที่จะเป็นลูกบอลสีขาวก็ยังเป็นซุ้มหก
ซุ้มหกอยู่ครับ
แต่ว่าเป็นลูกโป่งที่แบบเป่าเล็กมากใช่ไหมคะ
เล็กมากครับ แล้วข้างบน
อย่างอันนั้นเราใช้ไซส์อะไรล่ะคะอาจารย์คะ
อาร์ หก เหมือนกันครับอาร์หก
ก็อาร์ หกเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป่าให้มันเป็นลูกเล็ก
เป่าเล็กลงใช่ครับ ลูกบนนั่นก็เหมือนเป็นปิดหัวเสานั่นเอง
ๆค่ะ
ปิดหัวเสาเหมือนเราทำสามลูกโป่งนะครับเสา
ค่ะ เหมือนจุก จุกปลายของหมวกซันต้า
หมวกครับจุดปลายของหมวกซานต้าครับ
ค่ะ พอเราได้ตรงส่วนปลายของ หมวกซันตาคลอสเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึง ส่วนของหน้าตา ปกติเราจะใช้เป็นปากกาเมจิกใช่ไหมคะในการวาด
ครับ
แต่อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นลูกโป่ง
ครับ
สามลูกมีสีฟ้า แล้วก็มีสีแดงอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ สีฟ้าสองลูกนี้แทนดวงตา
แน่นอนว่าเป็นชาวต่างชาติดวงตาสีฟ้า
ครับ แล้วสีแดงนี่แทนปาก
แทนปากเลยเหรอคะอืม
ครับแทนปาก
ก็ใช้วิธีการสูบแล้วก็ติดด้วยสกอตเทป
ติดด้วยสกอตเทปเทปใสธรรมดานี่เองครับ
ติดด้วยเทปใสปกตินะคะสำหรับส่วนของ ดวงตาแล้วก็ส่วนปากของซันต้าค่ะ
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อมาจะเห็นว่าซันต้าของเราเนี่ยมีตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาดแขนอยู่เลยค่ะอาจารย์
ครับก็เราต้องทำแขนขึ้นมาครับ
ค่ะ
ต้องทำแขนขึ้นมาก็จะต้องเอาโครงของแขนมาใส่ในตัวซานตาคลอส
ค่ะ
โครงที่เราใช้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแต่เป็นอลูมิเนียมเพลาตันเหมือนตอนที่เราทำหัวใจครับ
อืม
ครับและอาจารย์ก็เตรียมมาแล้วด้วยครับ
หุ่นครึ่งใช่ไหมคะ
หุ่นครึ่งครับหุ่นครึ่ง
อ่า แล้วเราจะทำยังไงเอ่ย
อันนี้ครับครับ เราก็ใส่เข้าไปในตัวซานตาคลอส
อืม
ตัวซานตาคลอสแบบนี้นะครับ ดูประมาณให้ได้ประมาณกลางๆนะก่อนจะใส่ดูประมาณให้ได้กลางๆก็ใช้วิธีชั่งน้ำหนักก็ได้นะครับ
ค่ะ หาจุดกลึงกลางนะคะของตัวเพลาตันให้ได้
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ใส่ไปใน ไปในตัวซานตาคลอสเบียดเบียดผ่านลูกโป่งไปได้เลยนะ
ค่ะ
เนี่ยเบียดผ่านเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เบียดผ่านแบบนี้นะครับ
อื
ง่ายดายมาก
ม
นะครับ
ได้แล้ว นี่คือส่วนของโครงแขน
ครับส่วนของโครงแขน
จากนั้นเราทำไงต่อคะ
ครับผม จากนั้นก็เอาลูกโป่งสีแดงมาทำแขนลูกโป่งสีแดงที่เราจะใช้เตรียมมาที่เตรียมมาเป็นซุ้มสี่นะ
ค่ะ เป็นซุ้มสีสีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับ เวลาใส่ก็ใส่เหมือนเราทำซุ้มปกติ
อืม
ใส่เข้าไป นี่ใส่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
พอใส่เข้าไปแล้ว บิดให้อยู่
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ให้ผิดและบิดให้ถูกนะครับ
เพราะว่ามันสีเดียวกันหมด
สีเดียวกันหมดเลย
ไม่ต้องกังวลเลย
ครับใส่ทั้งซ้ายและขวา
ค่ะ
อ่าอ่าข้างนู้น
เราก็ใส่ไปได้เลย
ข้างนู้นช่วยอาจารย์หน่อยนะครับ อ่า
อืม
อ่า ได้เข้ามาเลยครับอ่าดีมากครับดีมากโอเค อ่าใส่ชั้นต่อไปเลยนะ อ่าใส่สับวางกันไปนะครับ ใส่สับวางกันไป
โอเค ได้ค่ะ
โอ้ใช้ได้เลยแจ๋วมากใช้ได้ใช้ได้
ได้แล้วก็คือใส่ยาวไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใส่ยาวไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม
อ่ะ ผักหวานใส่ข้างอาจารย์ใส่ข้างหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ อ่า ได้แล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับ อ่า พอ พอมีหน้ามีตาแล้วเริ่มมีแขนเนี่ยเราเริ่มเห็นจะเห็นเป็นซานตาคลอสจริงๆแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เอ๊ะมันเป็นตรงๆ เหมือนกับเป็นเสาธรรมดาเอ๊ะทำมันจะดูเป็นซานตาคลอสได้อย่างไร
อืม ส่วนที่ทำให้แตกต่างจากเสาทั่วไปได้ก็คือการที่มีแขนเพิ่มขึ้นมานี่เอง
ใช่ครับที่มีแขนเพิ่มขึ้นมาครับผมแล้วก็ใส่เราก็ต้องใส่ไปเรื่อยๆให้ให้ดูว่าเป็นพอเหมาะของความยาวของแขนนะครับใส่ต่อไปครับ
ค่ะ เราก็จะได้ความยาวของแขนนะคะ ของสีแดงที่เราจะใส่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าซานต้านี่ก็จะใส่เสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาว ได้ไหมครับ
อืม
ครับเอ๊ะซานต้านี่มือ
ต้องใส่ถุงมือสีขาวค่ะ
ถุงมือสีขาวนะ โอเคอ่ะอันนี้เราทำต่อให้เสร็จนะ
ค่ะ
แล้วก็ ต้องมีถุงมือสีขาวด้วย
ถุงมือสีขาวก็เป็นซุ้มสีเหมือนกันปะคะ หรือว่า
ซุ้มสี่เหมือนกัน
ซุ้มสีเหมือนกันเลย โอเคค่ะอาจารย์
ครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราทำต่อจนเสร็จนะครับแล้วดูซิว่าเสร็จแล้วจะเหมือนไหมนะครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากที่เรานะคะใส่ส่วนของแขนเสื้อให้กับซานตาคลอสเรียบร้อยแล้วนะคะ สีแดงล้วนแบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะมาทำถุงมือนะคะ พูดถึงถุงมือของซานต้าก็ต้องเป็นสีขาวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำถุงมือซานต้ากันเลยค่ะ ก็เป็นการใช้ซุ้มสี่เหมือนเดิม
สมศรีเหมือนเดิมครับคือตอนนี้แขนเราเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยที่เราตัดทิ้งไปเนี่ยมันคม
ค่ะ
เราจึงต้องเอาลูกโป่งมาสวมเพื่อกันไม่ให้มันมันไปตามลูกโป่งนะครับ
อื ม ค่ะ ก็คือเอาปลายสักปลายหนึ่งส่วนปลายนะคะ
ครับ
สีอะไรก็ได้ไหมคะ
สีอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับกัน
อ่านี่มีสีเขียวอยู่
ได้ได้ได้
ก็คือใส่กันบาด
กันไม่ให้มัน
กันไม่ให้มัน
ไม่ให้บาดลูกโป่ง
บาดลูกโป่ง แล้วเดี๋ยวลูกโป่งก็จะแตก
ครับ ใส่ได้ไหมครับ
ได้แล้วค่ะอาจารย์
อ่า
อืม อืม
อ่าถูกต้องครับทีนี้ก็เอาสีขาว
สีขาว
สีขาว
ที่เป็นถุงมือใส่ได้เลย
ที่เป็นถุงมือเยอะๆครับใส่ปลอกอันนี้เหมือนเป็น
อ๋อ เป็นปลอก
ปลอกแขน
ปลอกตรงถุงมือ
อ่าปลอกตรงถุงมือครับ
ปลอกตรงปลายใช่ไหมคะ ใส่เลยนะคะ
ใส่เลยครับใส่เลย
อืม
อ่าผักหวานนี่มีแววจริงๆ
<laughs>
เป็นบอลลูนอาร์ติสได้สบายเลย
หวังว่าจะเป็นอาชีพเสริมให้ตัวเองได้เหมือนกันค่ะ โอเค
ครับ
ได้แล้ว
อ่าต้องใส่ทั้งสองข้างเลยนะ
ทั้งสองข้างนะคะ
ครับใส่ทั้งสองข้างเลย อ่าผักหวานสับวางหรือเปล่าครับ
สับวางค่ะ
สับวางนะ เพราะเป็นซุ้มซุ้มสี่สับวางกันตลอด
ค่ะ
แต่ขออาจารย์เช็คหน่อยเป็นได้เป็นได้จริงไหมโอ้
นี่
ว้าวใช้ได้ใช้ได้
อ่า ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะอาจารย์ขา ทีนี้ส่วนมือเราใช้เป็นลูกโป่งทรงกลมธรรมดา
ลูกโป่งทรงกลมเป็นเป็นมือเขาครับ
ค่ะ แล้วเราจะเชื่อมให้มันติดกันยังไงล่ะคะ
เหมือนกับใส่ถุงมือกลมๆ อ่ะเราจะใช้ไส้ไก่ครับไส้ไก่ ครับไส้ไก่
ใช้ไส้ไก่
อ่าเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ทำให้ไส้ไก่ให้ให้ผักหวานดูทีหนึ่งแล้วกันนะ
ทำไงคะ ได้ค่ะ
อ่าเราก็เราก็เตรียมมือที่มือที่เราเตรียมที่จะทำเป็นมือของซานตาคลอสเตรียมมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไส้ไก่เส้นหนึ่งที่เราจะผูกยึดกับมือ คล้องไปประมาณสองช่อ สองช่อนะครับ
สองช่อ
ครับ
โอเค คล้องไปแล้ว
แล้วก็ดึง ดึงดึงลอดมา ถึงปลายปลายนอกสุด
ค่ะ
ลอดมาถึงปลายนอกสุด
อย่างนี้ไหมคะ นี่ออกมาสุดแล้ว
อ่าจะครับแล้วก็จับมือหนึ่งนะแล้วก็มือหนึ่งจับ จับมือลูกมือมือซานต้าแล้วก็มัดแบบที่เรามัดลูกโป่งเลยครับ
ค่ะ โอเค อืม
มัดตึงๆนะครับ มัดตึงๆนะครับ
เดี๋ยวของหนูยังแอบหลุดค่ะ เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ทำตรงด้านนี้ให้ดูใหม่
โอเค
จับผูกไว้ด้วยกันเหรอคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ทำให้ตรงนี้
อ๋อไม่อย่างนี้อย่างนี้ เราจับ ครับมือนึงจับลูกโป่งมือจับไส้ไก่นี่นะครับ
ค่ะ เลย
อ่า
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเราก็จะได้แล้วนะคะ ส่วนมือส่วนแขนของซานตาคลอสของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเรียนไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำลูกโป่ง ให้ออกมาเป็นซานตาคลอสตัวใหญ่ๆของเราแบบนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งตามงานเทศกาลต่างๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์ปรีชากระจังทองมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะมาทำลูกโป่งให้ออกมาเป็นรูปแบบที่สวยงามได้มากน้อยขนาดไหน พลาดไม่ได้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ